เดินทางกันต่อนะครับ เมื่อกี้แบตมือถือมันร้อนนะครับ ก็เลยหยุดบันทึก การถ่ายทำไว้นะครับ นี่เราก็เดินทางกันต่อนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันเสาร์ ที่ 25 มกราคม 2568 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2:30นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ เข้าใจว่าอย่างนั้น เพราะว่าผมไม่ค่อยคุ้นกับสถานที่นะครับ แต่ว่าเขาคลังนอกเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเคย ไปดูมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เอา ไปดูบรรยากาศด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับวันนี้ ช่วงนี้บ่าย 2นะครับ แดดจะร้อนนิดนึง แต่อากาศก็เย็นสบายดีนะครับ เพียงแต่ว่า แดดร้อนนะครับ ตรงนี้เขาห้ามขึ้นนะครับ ห้ามขึ้นโบราณสถานนะครับ ตรงนี้เป็นฐานนะครับ ฐานของโบราณสถาน ก็จะมีรูปยักษ์แคระนะครับ ที่ ค้ำ รากฐานไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะชัดเจนมากนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามีหน้าไหนมั่งนะครับจำได้ว่ามี5หน้านะครับ ก็ดูไปด้วยกันนะครับ หน้าที่1หน้าที่2นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่3นะครับ หน้าที่4หน้าที่5นี่ ตรงนี้ก็จะเห็นชัดนะครับ ที่เป็นรูปยักษ์แคระนะครับ มี5หน้านะครับ ตรงนี้จะมีให้เห็น3หน้านะครับ ตรงนี้ก็จะทำหลังคา คลุมไว้นะครับ เพื่อว่าไม่ให้ โดนแดดโดน ลมโดนฝนนะครับ ป้องกันการ ผุกร่อนพังทลายลงมานะครับ ทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ห้ามปีนนะ อย่าซนนะ
นี่มาถ่ายตรงนี้เขาข้างใน ของต้องมาดู
อย่าซนนะ อย่าปีนนะ
กลัวปีน
ตรงนี้ก็จะมีป้ายห้ามขึ้นนะครับ ห้ามขึ้นโบราณสถานนะครับ
เอาตรงนั้นนี่
ตรงนี้จะเป็นเขาคลังในนะครับ ผมจำได้ว่าเขาคลังนอกจะใหญ่กว่านี้นะครับ ขนาดใหญ่เลยแหละ
โอเค เอาป่ะ เดี๋ยว เราถ่ายรวมกันไหมมา ตั้งแน่ เห็นป่ะ มันจะเห็นหรือเปล่า
แดดช่วง บ่ายสองบ่ายสามนี่ก็ ร้อนใช้ได้เหมือนกันนะครับ อากาศเย็นสบายก็จริงครับแต่เพียงแต่ว่า มันเป็นช่วงบ่ายนะครับ ก็เลยร้อนนิดนึง เราคงดูแค่3จุดนี้นะครับ3จุดนี้เราคงจะกลับแล้วแหละ เพราะว่าร้อนน่าจะไป ที่อื่นต่อนะครับ
ไม่มี แต่จะขุดที่นี่จะขุดไปก็จะมีแบบหินฟอง ยุคสมัยนั้นยังไม่มีท่อครับผมมี
เป็นทางน้ำป้าถึงทางน้ำใช่ไหมไม่ใช่ท่อประปาหรอกเป็นทางน้ำทางน้ำใต้ดิน
ที่อยุธยายังมีอยุธยายังมีเลย
ไม่ใช่หมายถึงเหมือนพระนารายณ์อ่ะยุคพระนารายณ์อ่ะที่มีท่อประปา
ท่อน้ำอ่ะ ที่ ภาษาที่มายังมี
ระบบชลประทาน
ท่อลำเลียงน้ำระบบชลประทานเข้า
ไม่ของเดิมครับ
นั่นแหละระบบชลประทาน
มา
ของเดิมตอนพระนารายณ์
นั่นแหละ แต่ไม่น่ามีอันนี้ไม่น่ามี
ของเดิมแต่นี้มันเก่ากว่า
ไม่น่ามีเพราะว่าเป็นขุดเยอะเป็นสระอยู่เลย
ศิลาแลงครับ
ตรงนี้เป็นสระน้ำโบราณนะครับ
ศิลาแลงเขาจะขุดมาจากบ่อน้ำ ก็คือตอนที่ขุดมาเขาจะยังไม่แข็งคือลักษณะจะเป็นเหมือนดินเหนียวแต่คุณสมบัติของเขาก็คือว่าจะมีแร่ธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบสำคัญมาเยอะ
นี่เป็น
เมื่อขุดมาจากบ่อ
สระน้ำโบราณนะครับตรงนี้
ขึ้นมาเขาทำแร่เจ้าตัวแร่ธาตุเหล็กกับ
ทำไมต้องถาม
เนี่ยทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วทำให้เขาเริ่มแข็งตัว
เราก็ฟังเขาพูด เขาถาม
น่าจะมีการตัด
นี่ฟองอากาศนะคะ
ของอากาศที่เกิดจากการกดนอน
ตรงนี้เขาห้ามขึ้นนะครับ สรุปตรงนี้ก็คือดูได้เฉยๆนะครับ ก็คือห้ามขึ้นไปด้านบนนะครับ ปรางสีเทพนะครับตรงนี้
ศิลาแลงเยอะขนาดนี้ น่าจะมาจาก น่าจะมาจากแหล่งแถวทางใกล้ๆแถวนี้นะครับ แต่ยังไม่มีการพิสูจน์หา นี่คือบ่อน้ำโบราณหรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งบ่อน้ำในบ่อนี้เปรียบเสมือนว่า น้ำในบ่อนี้จะต้องนำมาเข้าทำพิธีกรรมในปราสาทแห่งนี้ของศาสนาฮินดู แต่ปัจจุบันน้ำได้แห้งไปแล้วแห้งไปประมาณเกือบ2 เดือนแล้ว
ตรงนี้เป็นทางขึ้นมานะครับ
จากหน้าบ่อมีน้ำอยู่
ขึ้นมาที่ตัวปราสาทนะครับ ตรงนี้
และแต่ในสมัยยุคพันกว่าปีไปแล้วซึ่งตอนในยุค
ถ้าเราวางแปลว่า หลังผิดมันก็เสีย
เยอะมากว่าจะมีน้ำอยู่ตลอดและก็มีตาน้ำด้วย
ถ้าวางหลังถูกอย่างที่อาจารย์ว่า
ใช่ครับแต่ปัจจุบันน้ำก็เพราะว่าตาน้ำอาจจะลึกลงไปนะครับ
แต่ถ้าเราไปวางตำแหน่ง มันก็เสีย
เราน่าจะเดินทางกลับนะครับ
บ่อน้ำ
ตรงโน้นนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ แต่เราก็จะเดินลงนะครับ
เล็กหันหน้ามาดิ
ทางขึ้นทางลงนะครับ
หันหน้ามาดิ เล็ก
ตรงนี้นะครับก็จะเห็นมุม ไกลๆของ
ตรงกลางที่
ปรางสีเทพนะครับ ตรงนี้
ต้องซ้ายขวาจะมีบ่ออยู่ซึ่งก็คือบ่อที่พราหมณ์จะต้องลง
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ
แต่ปัจจุบัน